โดนเนี่ยมันมาปาดหน้าเขาเลยนะเฮ้ยาเเปลี่ยนมอีกอาเลยะเอารอาเลยจอประเทศนี้แม่งเป็นว่างยี่มันมองกูจังเลยวันนี้ยวัวที่เป็นระยะมา้รอบอรอบเช้าอะ ยังนั่งยังเก่งขาว่าแม่จะไม่ดนวไอ้โดนยู่ไหนาทีมันมาตรงแต่บมองไม่เห็นรถะไอ้กันเดียรเน่ยอไอยู่ทังมครับมันกามาสีแยกไอ้เี่ยหเลยเห็นได้เียงกว่ามันกั่เล่แตเบรกรอเลย

เ่อนสามาแตว่าตัวนี้เยมื่อกี้หาอีกกระมองอเอาเอารถใ่ดีเลยนต้องรู้นะหาไม่เจอกระมองจะ้องซ่อนหน่อยนี่มึงไปตรงไหนโอ้ไม่คาาศักดิ์สิทธิ์ใครออกมาเมืองใครออกมา ไปแทะหาเขาได้เนี şey ่ย şey น่าเนี่ยขีดื้อให้หายเลยม่ีเหต้อรวจแทหาผมไอ้เส้นนี้เท่าไหร่รถน้อยกำลังน้อู่ที่มาน้อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนีนี้แไปนี่แหละตรงเวียเหรอมาย้อนไปนี่แหละย้อนนี่แหละีเด็ดเลย baik siap tua เฮ้ยโอ้โหสุดๆเลยีมียมสาหลน่ก็กเกที่ดีขี่ได้เสียวชิ้นายเอจริงๆถ้าเก่ดีขี่ได้เอาที่เวียดนามนร้านขายถ้าเกดีอะคดีที่ว่าเบรกขี่ได่จริงดจิงเราใช่ก็ใ่ออ้ีรใ่ใช่เไล์ ค่ามหวานาโดแน่มึงไอ้นมันขี่เหมือนคนมาขี่มไ้แม่พี่ท้อมันขี่แบบพวกไว้ลุ่นหาเรื่องใช่ไหมวะูดิไนี่เป็นแถวบ้านเราเลยวิธนี้มั้งมุดไปข้างขวา ไอยเนี่ยอยากรูน้องมันนั่งหน้าไอ้จมูกกเสียวหมันกกันแน่นอนยังไงครับรถรู้มีขังแค่คุณยอดเลยไ่ต้องโอเคอย่าลนี้เ่จตกเลยเอาเลยแมงมุมไปแล้วนี้